อีกเรื่องหนึ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือปกติแล้วประเทศไทยเราค่ะอาจารย์เรื่องของการทำเกษตรกรรมสิ่งที่อันดับต้นๆที่เรารู้จักกันก็คือการปลูกข้าว
ครับผม <clears throat> อืม
เราก็จะมีนาข้าวกันโอ้โหไปที่ไหนถ้าเป็นต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะมีการปลูกข้าวเป็นเรื่องปกติแต่พอกระแสของกัญชามาเนี่ยค่ะล่าสุดจะกลายเป็นว่าประเทศไทยเราเริ่มมีนากัญชาเพิ่มขึ้นแล้วอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ อืม ก็เมื่อกี้เหมือนเราทิ้งประเด็นไว้เนาะเรื่องของตัว demand supply นะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆก็ปรับเปลี่ยนได้เออถ้าถ้าเราพูดถึงคนที่สนใจแล้วกันเนาะว่าการจะเปลี่ยนพื้นที่ที่อาจจะ
อืม
มองหาโอกาสในการเพิ่มมูลค่าแต่ว่าก็
ค่ะ
<clears throat> ถ้าทุกคนหันมาสนใจหมดเอ่อแล้วทุกคนปลูกเหมือนกันหมด
อืม
มันก็น่าจะมีประเด็นที่จะต้องตามมาเพราะว่ามันก็จะกลายเป็นเรื่องของตัว over supply แต่ผมว่ามีมีมุมหนึ่งที่ที่น่าสนใจ
ค่ะ
<clears throat> คือในต่างประเทศเนี่ยครับเขาจะมีการทำเป็นเหมือน lab lab เนี้ยครับจะมีการทำเป็นโรงเรือนปิดนี้เราก็จะเห็นในข่าวแล้วก็จะมีเหมือนนักลงทุนบางกลุ่มเนาะที่เขาเป็นโรงเรือนปิดเป็นระบบที่บอกว่าปลูกเสร็จดูได้สกัดเรียบร้อย
อืม อ่าใช่ค่ะ
แต่อีกมุมนึงเนี่ยมันจะมีสตาร์ทอัพอย่างพวกที่ชื่อว่า Tantalus Labs อันนี้อยู่ที่ British Columbia
เป็นไงคะ
lab เนี้ยทำหน้าที่ในเรื่องการเป็นโรงเรือนปิดเหมือนกันแต่ว่าเขาก็จะเลือกดินแล้วก็เลือกพันธุ์กัญชา
อืม
พยายามที่จะปลูกแล้วก็ทำวิจัยศึกษาดูว่าเอ๊ะถ้าเราจะตอบโจทย์ลูกค้า
ค่ะ
วันนี้ลูกค้าต้องการเช่นเอาไปทำเครื่องดื่มตกลงกัญชาพันธุ์ไหนควรปลูกดินแบบไหนดี
อืม อ่า
อันนี้จะเอาไปทำเป็น cosmetic ควรจะเลือกพันธุ์ไหนสกัดส่วนไหนดี
อืม
ถ้ามุมตรงนี้ก็อาจจะเป็นการเพิ่มมูลค่าได้ได้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นแต่ก็อาจจะเป็นเฟสแรกๆก็ได้มั้งครับถ้าเราบอกว่าเออสนใจทดลองปลูกดูก่อน
ค่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเออเรามาทดลองดูว่ามันมีหลายพันธุ์พันธุ์ไหนมันตรงกับดินเรา
ค่ะ
ปุ๋ยเราโอกาสในการที่เราจะทำให้มันเกิดความโดดเด่นมันก็น่าจะตอบโจทย์ตลาดหรือความต้องการในอนาคตมากกว่าเนาะ
อืม เออเพราะว่าพอตลาดมีความต้องการมากขึ้นกลายเป็นว่าเกษตรกรก็ให้ความสนใจในการที่จะมาลองปลูกนะคะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะอาจารย์เขาบอกว่าประเดิมปลูกไปแล้วเนี่ย
ครับ
สองพัน กว่าต้นเลย
อืม
และที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าทางชาวบ้านเนี่ยนะคะปกติเนี่ยที่มีอาชีพทำนาเนี่ยเขาบอกว่าพอกลายเป็นว่าผลผลิตเนี่ยไม่มีรายได้ที่มั่นคงมากพอ เขาก็เลยหันมาสนใจว่าเออกัญชาอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ก็เลยหันมาเปลี่ยนจากการทำนาข้าวเป็นนากัญชาใช่ค่ะ
นากัญชา อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอนาคตอาจจะทำเป็นนิคมกัญชาเลยทีเดียวนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยเห็นว่าเริ่มมีการกระจายไปในหลากหลายจังหวัดนะคะ เพราะว่ามีชาวนาเนี่ยสนใจที่จะเปลี่ยนเป็นนากัญชากันมากขึ้น อืม ต่อไปจะเป็นจากชาวนาเป็นชาวกัญชาไหมคะอาจารย์
ชาวกัญชาก็ <laughs> อาจจะแบ่งคนละครึ่งก็ได้นะครับครึ่งหนึ่งปลูกข้าวครึ่งหนึ่งปลูกกัญชา
เป็นคำใหม่ อ๋อ ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเผื่อถ้า
ข้าวอาจจะรีแลกซ์นะข้าวยิ้มเลยแต่
โอเค ข้าวแบบรวงสวยเพราะว่าได้อิทธิพลของความกัญชามาใช่ไหมคะ
อ่า ก็
เออ ก็เป็นได้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาบอกว่ามีการให้ร่วมลงทะเบียนที่เกี่ยวกับเรื่องนี้กันด้วยนะคะ ทั้งในเรื่องของการส่งเสริมการทำนากัญชาแล้วก็แก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจลองเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะคะใน Facebook พิมพ์ภาษาไทยเลยว่านิคมนากัญชา
อืม
อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ลองเข้าไปดูเพราะเขาบอกว่าจะเป็นโมเดลของจังหวัดจันทบุรีที่อาจจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ได้ อืมนะคะ น่าสนใจมากนะคะ แล้วที่สำคัญก็คืออีกเรื่องหนึ่งของการทำการเกษตรค่ะ คือนวัตกรรมค่ะอาจารย์
ครับ
อาจารย์มองว่าเรื่องของนวัตกรรมหรือว่าการที่จะมารองรับอุตสาหกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้เนี่ยอาจารย์ว่า มันควรจะมีการปรับตัวหรือว่ามุมมองในฐานะที่อาจารย์คลุกคลีกับเทคโนโลยีในด้านนี้อาจารย์คิดว่า
ตกใจนึกว่าคลุกคลีกับกัญชามา
<laughs> เทคโนโลยีค่ะอาจารย์อาจารย์มองยังไงบ้างคะ
<coughs> ครับ คือจริงๆพอดีเราเคยคุยกับอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ของมหิดลนะครับแล้วก็อาจารย์แกจบพฤกษศาสตร์มาแกก็เคยให้ความรู้มาว่าจริงๆกัญชาที่ดีที่สุดก็อยู่ในประเทศไทยนะ
ค่ะ อืม อ่า
แล้วก็ในประเทศไทยจริงๆมันก็มีกัญชาที่เป็นเหมือนแบบพันธุ์ที่ดีที่เหมาะในแต่ละพื้นที่
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่ที่แชร์กับปีใหม่ครับว่าจริงๆถ้าเราบอกว่าจะทำเป็นนากัญชาก็ <coughs> มีความเป็นไปได้แต่ก็ถ้าเราสามารถที่จะเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ <coughs> ทำให้ พันธุ์ที่เรากำลังปลูกอยู่เนี่ยมันมีคุณสมบัติเน้นด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ
ค่ะ
<coughs> ก็น่าที่จะตอบโจทย์ตลาดมากกว่าผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้น พอมันพูดแบบนี้ครับเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆเราแทบไม่คุยกันเลยนะว่าในเรื่องของตัว
อืม
biotechnology เนี่ยวันนี้เรามีเทคโนโลยีอะไรบ้างในเรื่องของการที่จะดูพันธุ์พืช
ค่ะ
มันก็จะมีเทคโนโลยีพวก ดี เอ็น เอ Mark พวกนี้ครับที่คอยมาตามพันธุ์พืชได้
อืม
<coughs> แต่ถ้าเกิดเราขยายภาพออกไปครับตัวอย่างที่เห็นแล้วน่าสนใจก็อย่างในอเมริกา ในช่วงที่เขาประกาศมาโดยเฉพาะ ห้า ปีก่อนจะมีโควิดเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามีการลงทุนในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมกัญชาเนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าล้านเหรียญ
โอ้
เป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตค่อนข้างที่จะเร็วมากๆแล้วก็การเติบโตเนี่ยแบบก้าวกระโดดโตประมาณถึง
ค่ะ
หกร้อย เปอร์เซ็นต์ คราวนี้ไอ้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับภาพรวมเมื่อกี้นะครับที่ทำให้มันเติบโตมีอะไรบ้าง เมื่อกี้เราบอกละมีเรื่องของการหาพันธุ์
อืม ค่ะ
โรงเรือนที่ได้มาตรฐาน
อืม
ในโรงเรือนที่ได้มาตรฐานก็แน่นอนนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นเรื่องของตัววิทยาศาสตร์
อืม
เป็นเรื่องของการที่บอกว่าเก็บข้อมูลวิจัย
ค่ะ
สกัด
อา
แล้วก็แพ็คส่ง พูดง่ายๆก็คือในโรงเรือนถ้าจะให้ดีก็จะต้องมีแลบในเรื่องของการพิสูจน์คุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีระบบในการติดตามว่ามาจากสวนไหน
อืม
แล้วก็ต้องมาทดลองดูว่าเมื่อสกัดออกมาแล้วได้ปริมาณเท่าไหร่แพคเกจจิ้งแบบไหนถึงจะเหมาะแล้วส่งไปในลักษณะไหนดี
ค่ะ อืม
จากภาพตรงนี้ครับเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้จริงๆอุตสาหกรรมกัญชามันมันแตกไปในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมที่มันเกี่ยวข้องค่อนข้างที่เยอะ มีเรื่องของการต้องสร้างโรงเรือน มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อืม
มีเรื่องของงานวิทยาศาสตร์เข้ามา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราเจาะประเด็นไปในเรื่องของตัวเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เขามีการทำวิจัยกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่ตัวแอปพลิเคชัน เราปลูกเสร็จปุ๊บเราตามมาเลยว่าตกลงแล้วไอ้ต้นที่เราปลูกหรือแปลงที่เราปลูกเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
สตาร์ทอัพเจ้านี้ก็จะชื่อว่า Grow Buddy ก็เติบโตไปด้วยกันเป็น
อืม
buddy เปิดแอปขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ถ่ายรูปตัวกัญชา
ค่ะ
แอปตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูล สังเคราะห์ข้อมูลแล้วก็คอยแจ้งด้วยว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต้นกัญชาที่เราปลูกเนี่ยมันโตดีไม่ดียังไง
อืม